สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับ วันนี้พี่อัดตอนตี 4กว่านะโอเคนะอ่ะเนื่องจากเดี๋ยวพี่จะต้องรีบไปต่างจังหวัดแล้วโอเครีบทำให้น้องๆก่อนนะครับมีน้องๆเนี่ยทักมาบอกพี่ว่าขอลำดับการติวฟรีของคอร์สความถนัดแพทย์ทั้งหมดเลยว่าต้องลำดับเรียนยังไงใช่ไหมครับโอเควันนี้พี่เร่งทำให้นะครับอ่ะประเด็นก็คืออ่านไม่ทันขอตัวช่วยด่วนเลยครับน้องคนไหนที่แบบว่าปีใหม่แล้วไม่ได้เที่ยวต้องอ่านหนังสือก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ให้เต็มที่มาเรามาเริ่มกันนะครับอย่างแรกก่อนเลยไอ้ตัวที่พี่แจกฟรีน้องๆครับก็คือจะเป็นความถนัดแพทย์เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะน้องจะได้หาง่ายๆนะครับปกติของพี่เนี่ยมันไอตัวติวฟรีเนี่ยมันจะอยู่ในโครงการ Two Day Finish ก็คือใช้เวลาแค่ 2 วันจบนะครับปกติจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับน้องก็ทักมาขอรายละเอียดประมาณนั้นแล้วก็พี่จะส่งคลิปให้แต่ว่าอันนี้น้องอาจจะ ดูที่คลิปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับจะได้ประหยัดเวลานะครับอ่ะลำดับการเรียนก็จะเป็นตารางตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอบอกให้ว่าเราจะต้องเริ่มจากอะไรบ้างนะครับดูไปพร้อมกัน อย่างแรกก่อนเลยเนี่ยถ้าน้องคนไหนที่แบบว่าพื้นฐานยังไม่มีพื้นฐานเลยนะครับพี่แนะนำให้ดูคลิปนี้ก่อนครับ คลิปนี้เนี่ยจะชื่อว่า 6 EP มันจะเป็นการ intro ทั้งหมดใน คอร์สความถนัดแพทย์ที่ตั้งแต่เปิดมาเลยนะว่ามันมี concept ประมาณไหนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ดูได้เพราะว่ามันจะมี concept ทุกอย่างนะครับใน EP 2 กับ EP 2 ถึง EP 5 พี่สรุปจริยธรรมให้แล้วนะครับน้องก็คือทำ short note แล้วก็ดูได้ตามได้เลยนะครับใช้เวลาไม่นานนะประมาณรวมประมาณสัก3ชั่วโมงก็เอาก็ไม่ถึงครับประมาณนั้นก็เอาเลยนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นแนวความถนัดแพทย์ยุคบุกเบิกเลยนะประมาณนั้นใช้ได้นะเป็น mindset แบบคุณหมอนะครับถ้ายึดหลักตรงนี้ได้ก็จะช่วยให้น้องทำคะแนนได้ค่อนข้างโอเคนะตัวนี้จะเป็นลุยโจทย์นะครับแต่ว่ามันจะเป็นโจทย์ในหนังสือนะครับหนังสือมันก็คือจะเป็นหนังสือที่เป็นคลาสสิกเลยของความถนัดแพทย์จริยธรรมนะตัวนี้ตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็น้องก็มาทำตัวที่เป็นเชาครับอันนี้เขาเรียกว่ามันจะเป็นเชารุ่นแบบบุกเบิกเลยนะก็คือเป็นคลาสสิกเชานะครับซึ่งทิ้งไม่ได้นะ2ตัวนี้บอกเลยพี่บอกเลยว่าทิ้งไม่ได้นะครับข้อสอบสามารถวนเอากลับมาออกได้เสมออย่างเช่นปีล่าสุดอย่างเช่นปี68เนี่ยเขาย้อนกลับเอาข้อสอบแนวแบบเก่าๆอ่ะเอามาออกใหม่นะครับโดยเฉพาะเรื่องเชาเนี่ยรู้สึกว่ามันง่ายกว่า ปี67แล้วก็ปี66ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันเอาแนวเก่ามาอนุกรมก็กลับมาประมาณนั้นนะครับอ่ะสองอันนี้ก็คือไล่ดูนะก็เอาได้นะครับโอเคเอกสารพี่น่าจะทิ้งไว้ในใต้คลิปแรกนะประมาณนั้นถ้าหาไม่เจอก็ทักมาถามได้นะครับพวกนี้ก็คือเรียนได้ฟรีนะอยู่ใน YouTube เลยนะครับประมาณนั้นอ่ะตัวนี้จะเป็นแนวใหม่น้องๆ โอเคหน้าแรกก็คือเป็นแนวที่เป็นคลาสสิกของตัวความถนัดแพทย์ใช่ไหมอันนี้จะเป็นเริ่มประยุกต์แล้วอันนี้จะเริ่มยากแล้วอันนี้จะเป็นเริ่มแบบยุคปัจจุบันแล้วครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นแน่นอนว่าน้องๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าความถนัดแพทย์เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะเอาแนว ทางการเมืองทางข่าวในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยแล้วก็เหตุการณ์เสียดสีต่างๆเนี่ยเอามาออกแล้วก็ถามว่าเราคิดเห็นอย่างไรใช่ไหมครับอ่ะประมาณนี้ครับเริ่มอยากดูตรงนี้ก่อนเลยนะจริยธรรมนะแนวปัจจุบันมันจะซับซ้อนมากขึ้นนะครับพวกนี้จะเป็นแนวตั้งแต่ปี66ขึ้นไปนะน้องๆมันจะซับซ้อนขึ้นนะครับแล้วก็จะทำแนวปี67นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง66กับ67นะมันก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้น67เนี่ยที่รู้สึกจะมีคำว่าคุณธรรมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีใช่ลือมีใช่ลืออะไรเงี้ยประมาณนั้นเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องไปดูด้วยนะครับสองอันนี้จะอยู่ใน playlist อยู่แล้วนะประมาณนั้น ส่วนจริยธรรมปี68นะครับย้อนกลับมาเหมือนกับจริยธรรมในปีเก่าๆได้อย่างเช่นปี65 64 63ลงมาหรือเช่นจะมีอย่างเช่นเราลุกให้ผู้ป่วยหรือว่าลุกให้คนนั่งอะไรเงี้ย มันจะเป็นแนวเก่าซึ่งความซับซ้อนมันจะลดลงนะครับแต่ปี68เนี่ยที่น้องบอกว่า จำออกมานะคือโจทย์มันจะยาวนะฮะแต่ว่า concept เนี่ยรู้สึกง่ายง่ายกว่าปี66แล้วก็ง่ายกว่าปี67นะครับประมาณนั้นก็คือเหมือนกับว่ามันจะย้อนหลังไปประมาณปี65 64 63ก็คือเป็นแนวเก่าๆซึ่งสามารถทำได้นะครับซึ่งเป็นความโชคดีของน้องๆมากเลยซึ่ง นะครับซึ่งพี่มีแนวนี้อยู่แล้วไงประมาณนั้นมันเป็นคอร์สติวฟรีซะด้วยนะครับโอเคต่อมาก็คือพอน้องเรียนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะมาจำลองสอบครับตัวนี้น้องต้องทักมารับตัวจำลองสอบนะ จำลองสอบพี่จะแจกตัวเชาให้นะครับประมาณนั้นแจกตัวเชาให้โอเคเพราะว่าจริยธรรมเนี่ยน้องน่าจะฝึกโจทย์แล้วหรือว่าน้องคนไหนอยากจะได้ฝึกทำจริยธรรมก็ลองทักมาถามได้แต่ว่าต้องทำตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะพี่จะเน้นเชาให้เป็นหลักนะครับโอเคซึ่งแน่นอนว่าเบ็ดเสร็จแล้วมันก็จะจบภายใน2วันนะครับก็จะอุ่นใจค่อนข้างเยอะประมาณนั้นแล้วที่เหลือก็จะไปฝึกคอร์สของน้องหรืออะไรก็ได้นะครับส่วนถ้าน้องที่บอกว่าเรียนตรงนี้ครบแล้วเราอยากจะลงคอร์สที่เป็นคอร์สเต็มของพี่เนี่ยของพี่จะมีตัวนี้นะ โอเค ก็จะเป็นคอร์ส200 up ประมาณนั้นอันนี้คือตัวอย่างใน playlist นะครับที่ใน YouTube ที่เป็นตัวคอร์สฟรีเนี่ยลองไปดูได้เนี่ยเห็นปะอันนี้ก็คือ2 EP 2 ถึง EP 5 จะเป็นตัว สรุปจริยธรรมนะครับไปดูได้ครับก็เอาเลยประมาณนั้นครับไม่ซีเรียสว่าน้องต้องดูให้ครบนะเอาแบบ เน้นเราเน้นแบบว่าให้เอา concept อะประมาณนี้ก็ได้อันนี้ก็คือเป็น step 2จะไล่เป็น step ไปแล้วนะครับโอเคน้องๆค่อยๆดูนะ ประมาณนี้ เอาละแล้วก็ step 4ก็เป็นจำลองตัวนี้จะไปมีเฉลยให้นะครับ น้องลองจำลองสอบก่อนนะจับเวลาจริงแล้วค่อยไปดูเฉลยนะครับเฉลยพี่ลงให้ใน YouTube แล้วนะประมาณนี้อ่ะก็จะเป็นชุดที่1นะชุดที่2เนี่ยจะคล้ายเคียงกับ BMAT นะครับประมาณนี้เอาละแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นโปรคอร์ส TPAT-1 นะครับเนื่องจากน้องๆหลายคนก็กังวลไอ้ BMAT ใช่ไหมพี่ครับจะอ่านหรือไม่อ่านดีแล้วถ้าอ่านเนี่ยต้องหาอ่านจากที่ไหนใช่ไหมครับประมาณนั้นจริงๆของพี่จะมีตัวฟรีของไอ้ตัว BMAT ว่ามันเป็นยังไงนะที่เป็นหน้าภาษาอังกฤษนะครับส่วนไอ้ตัวคอร์สนี้เนี่ยมันจะเป็นสรุป BMAT ทั้งหมดของปี67นะครับก็ใช้เวลาไม่นานประมาณสัก2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงประมาณนี้ซึ่งกว่าจะรวบรวมข้อมูลได้ นะครับประมาณนั้นอ่ะแน่นอนว่าถ้าน้องคนไหนที่ อยากจะเน้นในตัวความถนัดแพทย์นะพี่เอาเวลามาระบุให้แล้วนะ เห็นน้องทักบอกว่าพี่ครับมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวอธิบายคอร์สหลักก่อนนะครับ ปกติความถนัดแพทย์ของพี่เนี่ยปัจจุบันมันจะมีคอร์สหลักกับคอร์สเสริม คอร์สหลักอันนี้คือคอร์สหลักนะ890แล้วก็คอร์สเสริมเนี่ยจะเป็น690ซึ่งคอร์สเสริมเนี่ยมันจะมีแต่ BMAT อย่างเดียวน้องๆก็คือเสริมมาจาก BMAT เพราะว่าปี 67 มันมี BMAT ที่มันต่างจากพวกอ่ะ ก่อนหน้านั้นมันไม่เคยมีแบบแนว BMAT ไงมันจะเป็นแนวแบบความถนัดแพทย์จริงๆนะครับมีล่าสุดก็คือปี 67 มาโอเคอ่ะเรามาดูคอร์สหลักคอร์สหลักเนี่ยของพี่จะมีอยู่2เวอร์ชัน ก็890ก็คือน้องได้ทั้งหมด4อันนี้นะครับ ประมาณนั้นโอเคเริ่มจากตัวอัปเดตก่อนเวลาเรียนอัปเดตก่อนนะฮะอัปเดตเนี่ยมันจะเป็นแนวปี66ครับประมาณนั้นประมาณปี65 66นะฮะประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะส่วนแนว original เนี่ยก็คือจะเป็นแนวความถนัดแพทย์ที่เป็นทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นแนวประมาณ65 64 63นะครับมันจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกัน65 64 63นะครับซึ่งมันจะมีความซับซ้อนน้อยกว่า น้อยกว่าไอปี66นะครับประมาณนั้นโอเคแล้วก็แน่นอนว่าอันนี้คือจำลองสอบฟรีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยจริงๆก็คือมันเป็นตัวที่พี่ให้น้องจำลองสอบมาแหละใช้เวลาเรียนก็ 2.5 ชั่วโมงก็จบแล้วครับตัวนี้จะเป็นเฉลยนะลองฝึกทำก่อนประมาณนะครับโอเคไอ้ตัวหลักเนี่ยจริงๆก็คือน้องจะได้ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ตัวนี้ยังไงก็คือตัวนี้มันฟรีอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็พี่จะแจกโจทย์ข้อสอบเก่าไปด้วยปี52ถึง6 6 55ถึง62ก็คือย้อนเก่าแบบสุดยอดของสุดตำนานของความถนัดแพทย์เลยอะ ย้อนไปฝึกทำดูประมาณนั้นเพราะนั้นมันก็จะค่อนข้างครอบคลุมนะประมาณนั้นส่วนปี67ก็จะเป็นของไอแนว BMAT นะครับคำถามคือปี67แนวจริยธรรมกับแนวเชื่อมโยงเป็นยังไงตอบเชื่อมโยงเชื่อมโยงปี67ไม่ยากครับก็คือใช้แนวเก่าได้เลยนะครับอันนี้พี่เช็คแล้วใช้แนวเก่าได้แล้วก็ จริยธรรมปี67บอกเลยว่าใช้หลักการของปี66ได้ครับไม่ได้ต่างกันมากนะครับอาจจะมีคุณธรรมเพิ่มขึ้นมาซึ่งมันมีไม่เยอะนะครับโอเค เอาละส่วนปี68ที่น้องๆถามว่าพี่ครับแล้วปี68ล่ะครับปี68เนี่ยมันจะคล้ายคล้ายกับแนวเก่าน้องๆโอเคนะก็คือจะเป็นแนวย้อนหลังปี65 64 63อะไรประมาณนี้ไปดูแนวเก่าได้นะครับ ซึ่งสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำข้อสอบได้เหมือนกันโอเคเอาละถ้าน้องแบบว่าสนใจแบบว่าตัวหลักจริงๆก็คือลงแค่นี้พอครับจริงๆแล้วก็ BMAT เนี่ยถ้าเราคิดจะเก็บใช่ปะ คิดจะเก็บก็ค่อยลงเพิ่มก็ได้ประมาณนั้นก็คือลงตัวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยลงตัวนี้เพิ่มก็ได้หรือว่าน้องคนไหนที่แบบว่ารู้สึกไม่มั่นใจอยากจะเอาแบบให้มันอุ่นใจเก็บทั้ง2คอร์สเลยนะครับปกติถ้าเอาทั้ง2คอร์สเนี่ยมันก็จะต้องราคาเท่านี้ใช่ไหมก็ต้องบวกกันใช่ไหม ก็890บวกกับ690โอเคนะแต่ว่าอันนี้เนื่องจากน้องๆถามพี่เยอะมากแสดงว่าน้องกังวลใน BMAT มากใช่ไหมสำหรับที่แบบว่าปี68มันไม่ออกเลยนะโอเคสมมุติว่าถ้าน้องแบบอยากได้จริงๆอ่ะพี่จะคิดโปรให้แล้วกันนะโอเค เห็นแบบหลายคนกังวลโอเคโปรในที่นี้ก็คือหมายความว่าได้ไอ้ตัวหลักครับกับตัวเสริม เอาไปเลยจะได้อุ่นใจประมาณนั้นในราคาที่ 1,100 เอง ถูกมากถูกจริงๆประมาณนั้นครับพี่ให้ถึง 31 มกราคมปี 2026 แล้วกันนะครับประมาณนี้ก็คือใช้เวลาเรียนไม่เกิน 7 วันนะก็อุ่นใจแล้วก็สอบแล้วเพราะว่า2 สัปดาห์สุดท้ายก่อนวันสอบTPAT อะน้องก็คือซัดจดตรงนี้รัวๆเลยครับประมาณนั้น โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในส่วนต่อไป โอเคสวัสดีครับอันนี้จะเป็นเอกสารที่แจกฟรีนะครับน้องๆไอตัวจริยธรรมแนวใหม่อ่ะประมาณนี้ โอเคก็ ของพี่จะแบ่งเป็นหัวข้อให้แล้วนะประมาณนั้นก็ฟรีนะมีคลิปเฉลยอยู่แล้วนะครับก็ใครอยากได้ก็ทักมาขอได้นะ โอเคมันจะเป็นแนวของปี 67 นะประมาณนั้นนะครับก็ ค่อนข้างซับซ้อน นิดนึงประมาณนี้นะครับประมาณนั้นลองพี่เปิดดูให้ดูเร็วๆนะประมาณนี้ โอเค เอาละครับเดี๋ยวไปส่วนต่อไปกันนะครับพี่เร็วๆแล้วกันนะช่วงวันนี้นะครับเนี่ยก็จะมีวิเคราะห์ให้การพิจารณาคือรายลักษณ์กรลักษณ์หลักเลยนะครับ โอเคน้องก็คือเรียนตามแล้วก็จดตามไปได้เลยในคลิปนะครับพวกนี้เป็นคอร์สติวฟรีนะครับผมโอเคไปต่อครับส่วนต่อไปกัน โอเคน้องๆครับBMAT ที่น้องๆหลายคนกังวลกันนะอยากรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมโอเคนะเพราะว่าน้องๆรุ่นหลังจะไม่รู้ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นเด็ก67จะเข้าใจดีใช่ไหม โอเคตัว BMAT เนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้น้องๆครับแต่ว่าเวลามันสอบจริงอ่ะเขาจะแปลเป็นภาษาไทยนะประมาณนั้นประมาณนั้นอันนี้คือเป็นแนวเก่าแล้วก็มาปีเดียวคือปี67แล้วปี68หายไปเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าอะไรที่มันเคยออกแล้วมันก็สามารถย้อนกลับมาได้นะครับ พี่ไม่รู้ว่าปี69มันจะออกไหมหรือออกแค่บางส่วนหรือยังไงนะครับน้องที่กังวลก็โอเคดูไปบ้างก็ได้นะประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวไอ้ตัวที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยพี่มีคลิปติวฟรีนะครับเดี๋ยวพี่จะลงให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อให้น้องเนี่ยหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวไปส่วนต่อไปเร็วๆเลยแล้วกันนะ โอเคน้องๆครับมาไอ้ BMAT ที่เป็นตัวฟรีของพี่หน้าปกจะเป็นอันนี้นะครับนี่น้องๆนี่ part 1 part 2นะครับก็จะเฉลยให้แล้วนะไปกกดูเอาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ โอเคแล้วก็คอร์ส BMAT ที่น้องๆถามพี่ว่าแล้วคอร์สของพี่เนี่ยที่สรุปเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ปะ <laughs> รู้สึกสนใจ BMAT ไอตัวนี้ใช่ไหมโอเคพี่ให้ดูเร็วๆนะก็เด่นๆมันจะมีอยู่ทั้งหมด4แนวนะครับก็คืออัตราส่วนร้อยละประมาณนั้นข้อมูลแนว overload นะแต่ว่ามันจะถามตรงๆแต่ว่าข้อมูลมันจะละเอียดยิบนะครับคือดูแล้วตาลายประมาณนั้นแล้วก็คำนวณเวลานับวัน แล้วก็คำนวณโดสยาก็จะมีหลุดมาครั้งแรกปี67นะครับประมาณนี้ที่มันหลุดมาจริงจังนะครับในคอร์สเนี่ยพี่ก็จะสอนในเรื่องของการคำนวณโดสยาไปเลยนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ วิธีการคำนวณเนี่ยดูยังไงไอ้แนวเนี้ยนี่รู้สึกเนี่ยที่มันออกปี68ไม่รู้เหมือนกันว่า ลักษณะแนวเนี้ยก็มีเหมือนกันนะไอ้ที่มันจะเป็นอัตราส่วนของไอ้ตัวโดยาแต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็ไม่เชิงเป็นคำนวณโดสยาเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็เป็นเนี่ยอัตราส่วนมิลลิกรัมต่อ day ต่อวันอะไรเงี้ยซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นน้องที่เก่งคณิตเนี่ยก็น่าจะพอทำได้อยู่แล้วนะประมาณนั้นนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้คือตัวอย่างของ ปี 67 ที่เป็นตัว BMAT นะ ลองดูแล้วกันนะครับ <laughs> ก็มันก็จะคล้ายกับไอตัว ภาษาอังกฤษนะเนี่ยเช่นคุณหมอสั่งพายา 12 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมให้ผู้ป่วยเด็กนะครับแล้วเราจะต้องทำไงบรรจุขวดตามตอนที่หมอสั่งได้กี่วันอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้นพอได้ไอเดียนะ ซึ่งปี 68 เนี่ยรู้สึกมันมีนะน้องๆไอ้คำนวณโดสยาอะไรเงี้ย ต้องฝึกไว้ก็ดีนะประมาณนั้นโอเค แล้วก็ที่เหลือของพี่ก็ที่เหลือก็จะเป็นคอร์สนี้แล้วครับ จุดเด่นของมันของพี่เลยก็คือมันติวได้เร็วนะ ประมาณนั้นแล้วนี้ก็เหมือนเดิมนะก็คือโปร นั่นแหละก็คือถ้าอยากได้2คอร์สก็1,100ให้ถึงแค่31มกรานี้เท่านั้นนะครับ ก็คือปีหน้าก็ <laughs> เป็นของขวัญปีใหม่น้องๆแล้วกันนะแล้วก็มีน้องถามว่าพี่รับติวความถนัดแพทย์ตัวต่อตัวไหมคือเขาอยากจะเน้นเฉพาะบาง part นะครับบางคนก็อยากจะเน้นเฉพาะจริยธรรมบางคนก็อยากเน้นเฉพาะเชื่อมโยงอะไรเงี้ยประมาณนั้นจริงๆของพี่ก็มีติวนะมันจะเป็น10ชั่วโมงนะครับ3,500นะครับหรือเดี๋ยวน้องต้องบอกไงว่าน้องอยากจะติว part ไหนพี่จะประเมินนะบางทีมันอาจจะใช้ไม่ถึง10ชั่วโมงนะครับราคาก็จะไม่ถึง3,500ประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ลองดูตัวอย่างแล้วกันนะครับปกติแล้วเวลาติวเนี่ยอันนี้คือเป็นตัวอย่างข้อสอบที่ น้องที่เรียนตัวต่อตัวของพี่เดี๋ยวก็พี่ก็จะมีโจทย์เสริมให้ประมาณนี้ อ่ะฮะซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นโจทย์ในไอ้890จ้ะ890ก็จะเป็นโจทย์อีกแบบหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นโจทย์แนวแบบ คือก็อัปเดตในให้มันทันสมัยปัจจุบันนะครับมันก็จะมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะ อีกนิดนึงนะประมาณนั้นแต่ concept ก็น่าจะได้อยู่นะอ่ะตัวอย่างเลยถ้าคิดเห็นว่าอะไรเป็นสาเหตุต้นๆที่ทำให้นักศึกษาแพทย์ที่จบไปแล้วมีชอบงานดีคือประกอบหุ่นยนต์ใช่ไหมประมาณนั้น ลองอ่านดูเล่นๆก็ได้ครับประมาณนี้อันนี้พี่แบบว่าให้น้องแบบดูเล่นเลยอ่ะในปัจจุบันมักพบความรักต่างวัยชายอายุ 55 ถึง 65 อายุถึง 22 ถึง 29 ครับได้ปัจจัยที่ฝ่ายชายมักมีฐานะหรือการเงินที่แข็งแรง ทำให้ชาวเน็ตต่างถกเถียงกันนานาว่าฝ่ายหญิงที่ยอมคบด้วยก็เพราะว่า ชอบผู้ชายมีอายุชอบผู้ชายอบอุ่นอะไรเงี้ยแต่แท้จริงแล้วคงหนีไม่พ้นเรื่องเงินใช่ไหมเนี่ยเห็นปะมันก็จะใช้ เหตุการณ์สังคมแล้วก็เสียดสีเข้าไปแล้วก็ถามว่าเราคิดเห็นยังไงนะครับแน่นอนว่าไอ้แนวนี้เนี่ยเยอะน้องๆหลังๆน้องจะเจอเยอะนะแนวมีใช่ลือมีขั้วเรือ มันเริ่มเยอะตั้งแต่จริงๆมันมีตั้งนานแล้วแต่ว่ามันเริ่มเยอะตั้งแต่ปี67นะครับ68ก็มีนะครับมีใช่หรือมีครัวลือเนี่ยโดนแล้วเป็นไงครับมันงงครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นพี่ก็จะโฟกัสให้ว่าเฮ้ยถ้าเจออย่างเงี้ยเราควรจะมองยังไงนะประมาณนั้นอ่ะ เช่นหมอรุ่นใหม่ไม่อดทนทำงานใช้ทุนโรงพยาบาลแล้วมักมาบ่นนู่นบ่นนั่นบ่นนี่อยากสบายรายได้เยอะโดยไม่ต้องทำอะไรยามมาตลกค่ะก็ตัดสินใจไปเรียนหมอแล้วก็รู้อยู่ว่ามันต้องเหนื่อยจะมาขี้แยไม่สู้งานแบบนี้ต้องเรียนหมอตั้งแต่แรกทำไมอย่างเงี้ยถ้าเป็นหมอกำลังใช้ทุนอย่างเงี้ยจะแสดงพฤติกรรมหรือแนวคิดอย่างไรกับ คำพูดแนวนี้นะครับประมาณนั้นอ่ะก็มีเทคนิคการตอบนะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันบนโลกนี้แบ่งงานได้2ประเภทครับถ้ามีความคิดเห็นตรงกับอะไรมากที่สุดอ่ะอันนี้พี่ต้องการจะสื่ออะไรอ่ะน้องที่ เรียนพี่ก็จะ concept ไปแล้วนะว่าหมอต้องมีแนวคิดแบบไหนนะประมาณนั้น ถ้าเราแบบไม่มีแนวคิดแบบหมอคือทุกข้อมันถูกหมดนะครับน้องๆจริงๆเพราะว่า มันก็จริงอ่ะเช่น งาน2บนโลกนี้มีงาน2อะไรนะ มีงานอยู่2แบบงานอะไรครับ งานที่โดนหักภาษีกับงานที่ไม่โดนหักภาษี งานที่ทำงานในฐานะลูกจ้างกับงานที่ทำงานในฐานะนายจ้าง งานที่เป็น active income ใช่ป่ะ เด็กๆรุ่นใหม่จะชอบนี้ว่า active income กับ passive income ใช่ไหม งานที่อยู่ในระบบรัฐกับงานที่อยู่นอกระบบรัฐ งานที่ทำให้ตนเองรวยกับงานที่ทำให้คนอื่นรวยอ่ะน้องคิดว่าไง ประมาณนี้ โอเค ถ้ารู้ concept ก็จะตอบได้อย่างรวดเร็วนะ ประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็ช่วงที่สอบเข้ามหาลัยเนี่ยคณะที่นักเรียนต้องการมักจะมีผลตอบแทนทางไร่ดีมีความก้าวหน้าเสมอครับ สังคมต้องการยอมรับ ต้องทำให้เกิดการแข่งขันโด่งดัง เพื่อให้สังคมยอมรับนะครับเป็นหน้าเป็นตานะครับอ่ะมันก็จะแนวเสียดสีสังคมน้องๆนะครับพี่ก็พยายามแบบว่าเอาเพื่อให้น้องจับทางได้นะ เพราะว่าเวลาน้องจำ concept ตรงนี้ได้ต่อให้ข้อสอบมันจะประยุกต์ยังไงเนี่ยโอกาสที่น้องทำได้จะมีค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าหลักการมันก็เหมือนเดิมน้องๆมันแค่เปลี่ยนตัวเค้าโครงนะพี่จะชอบเรียกว่ามันแค่เปลี่ยนบริบทแต่ว่าหัวใจสำคัญมันก็เหมือนเดิมนะ อ่ะเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำให้นักเรียนเกิดความเครียดครับถ้านักเรียนกำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วเกิดความเครียดจะแก้วิธีได้อย่างไรนะครับของกินเยียวยาทุกสิ่งไหมกินยาแก้เครียดไหมแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไหมอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ประมาณก็จะเป็นแนวการตอบนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นรีวิวของน้องๆที่ ไอ้ลงไปนะประมาณนั้น เยอะนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ไอ้แนวข้อสอบที่พี่เอามาทำก็จะมาจากที่แบบน้องๆเนี่ยเขาจำออกมานะประมาณเนี่ยแนวเชาเปอร์เซ็นต์ร้อยละออกกราฟเยอะไม่มีโลโก้ไม่มีพับกล่องนะครับแต่ว่าเขาก็อาจจะจำออกมาได้ไม่ทั้งหมดนะแต่ว่าพี่ก็จะรู้ว่าโทนข้อสอบจริงๆเนี่ยประมาณไหนนะก็ค่อนข้างเอามาออกข้อสอบแล้วก็เอามาประยุกต์ให้น้องจับทางได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะตรงอยู่นะประมาณนี้ โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะแล้วก็ ตัวอย่างของน้องที่แบบว่าสนใจใช่ไหมเขาก็จะส่วนใหญ่ก็จะทักมาเนี่ยถามสนใจคอร์ส วิโร BMAT ไหมอะไรประมาณนี้ครับอ่ะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะอันนี้คือ Big Set ใช่ป่ะประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวพี่จะลงไอ้ตัวนี้เพิ่มให้นะครับคลิปที่แบบว่าเราจะทำยังไงฝึกโจทย์ยังไงให้ได้คะแนนแบบเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวพี่ค่อยทำให้เดี๋ยวขอกลับมาจากทางจังหวัดก่อนเอาวันนี้ประมาณนี้นะครับคนไหนอยากจะ เรียนติวฟรีของไอ้ตัวความถนัดแพทย์ก็ทักมารับได้นะ PDF โอเคครับเอาวันนี้ประมาณนี้ก่อนครับผม